สวัสดีครับ เทสเครื่องส่งลูกค้าครับ อาการเสียมาก็คือ เปิดไม่ติดมานะครับ อันนี้จะเป็นลำโพงข้างขวานะครับ เดี๋ยวลองลำโพงข้างซ้ายครับ ก็สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านครับที่เข้ามาดูคลิป ร้านช่างเต่าบ้านหม้อครับ ก็ใช้ได้แล้วนะครับลำโพง ข้างซ้ายข้างขวาดังปกติแล้วนะครับ พัดลมก็ทำงาน ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่นำเครื่องใช้ไฟฟ้ามาซ่อมร้านช่างเต่าบ้านหม้อครับ ขอบคุณครับ